สวัสดีครับเด็กๆ ฟูฟู่มาแล้วนะ วันนี้ ฟูฟู่อาบน้ำด้วยนะครับ นี่ อาบน้ำแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ตลอดเลย งอนครับไม่อยากอาบน้ำ เป็นยังไงเนี่ยฮะลูกทำไมไม่อยากอาบน้ำ พออาบน้ำแล้วก็เป็นอย่างนี้อ่ะฮะ ฮะลูก เอ้ย ฮะเป็นอะไร อย่างนี้ต้องใช้ตัวช่วยพิเศษแล้วเอาไหม ไปดูตัวช่วยพิเศษของฟูฟู่กันดีกว่า เราไปเลยดีกว่า ชึบ ตัวช่วยพิเศษของฟูฟู่ เราต้องดึงก่อนอันดับแรก นี่ไงนี่ไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ไง ตัวช่วยพิเศษของฟูฟู่ นี่ไง ตัวช่วยพิเศษโอ้โหชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหมจับไว้จับไว้จับไว้ ต้องนอนลงนอนลงลูกนอนลง ชอบไหมลูกโอ้ยอร่อยเลยทีนี้อร่อยเลยไหมอร่อยเลยไหม นี่ไง อร่อยไหม โอ้โห น้องๆอยากรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คือกัญชาแมวนะครับ ฟูฟูชอบใหญ่เลยนะเนี่ยฮะลูกชอบไหมชอบไหม ชอบไหมจับไว้แน่นเลยนะเนี่ยฮะจับไว้แน่นเลยนะ จับไว้แน่นเลย อร่อยไหมลูกอร่อยไหม ของหวงของฟูฟูเลยนะครับเนี่ย ลูกกินต่อเร็วกินต่อเร็ว ชอบใหญ่เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ชอบใหญ่เลยขอก็ไม่ให้ขอก็ไม่ให้ขอก็ไม่ให้ นี่ไง ไปแล้วนะเด็กๆ ฟูฟูขอตัวกินก่อนนะครับ